สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่าเพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูล ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ปริญญาธรรมชาติ ตอนที่หนึ่งค่ะ เช้าวันหนึ่ง ปลายเดือนเมษายน หลังอาหารเช้าแล้วก็เข้าห้องเตรียมตัวจะออกจากบ้านไปทำงานตามปกติ ยังไม่ทันแต่งตัวเสร็จ เด็กเข้ามาบอกว่า มีแขกมาหาและคอยอยู่แล้ว จึงรีบแต่งตัวออกจากห้องทันที ข้าพเจ้าได้พบกับสุภาพบุรุษสามท่านที่นั่งรออยู่ก่อน รู้สึกว่าเรายังไม่เคยพบกันมาก่อน แล้วท่านทั้งสามก็แนะนำตัวเอง ข้าพเจ้าได้รับเกียรติต้อนรับและรู้จักท่านสุภาพบุรุษทั้งสาม คือ ท่านหนึ่งเคยเป็นผู้พิพากษามาก่อน และอีกท่านหนึ่งเคยเป็นนายตำรวจ ปัจจุบันนี้ทั้งสองท่านเป็นข้าราชการบำนาญ อีกท่านหนึ่งเป็นผู้ที่อยู่วงการค้าและอุตสาหกรรมที่มีชื่อเสียงทางสังคม ท่านทั้งสามนี้ในสายตาของข้าพเจ้าเห็นว่า นักธุรกิจจะอ่อนวัยกว่าอีกสองท่าน แต่ท่านทั้งสามก็สนิทสนมกันดี วัยอ่อนแก่คงไม่เป็นอุปสรรคในการคบหาสมาคม หากนิสัยและความรู้สึกต้องกัน และเราก็ได้สนทนาเป็นกันเอง ท่านทั้งสามก็ได้ช่วยกันเล่าถึงจุดประสงค์ที่ได้มาหาข้าพเจ้า คือว่าต่างก็ได้อ่านเรื่องกรรมลิขิต ซึ่งทางคณะธรรมวาทีวัดสร้อยทองได้พิมพ์ในวันขึ้นปีใหม่ เกิดความสนใจอยากจะพบผู้เขียน จึงได้พยายามสืบหาตำบลที่อยู่ ข้าพเจ้าได้กล่าวขอบคุณที่ท่านทั้งสามให้เกียรติอันสูง อุตส่าห์ตามหาจนพบบ้าน การสนทนากันในเช้าวันนั้น ข้าพเจ้าได้เรื่องราวที่จะเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยเวลาไม่นานที่ผ่านมา แต่ก็โยงไปถึงอดีตชีวิตของท่านผู้หนึ่ง ข้าพเจ้าได้รวบรวมขึ้นเพื่อจะชี้ให้เห็นกรรมดีกรรมชั่ว เหมือนสายป่านที่ชักใยถึงกัน ซึ่งจะมองด้วยสายตามนุษย์ยากที่จะเห็นได้ กรรมดีหรือกรรมชั่วย่อมคอยติดตามสนอง เพียงอยู่ที่เวลาช้าหรือเร็วเท่านั้น ดังท่านจะได้ฟังเรื่องราวจากอดีตท่านผู้พิพากษาและท่านนักการค้าเป็นผู้ผลัดกันบรรยายเรื่องต่อไปนี้ วันหนึ่ง เวลาเช้าจวนจะสิ้นเดือนมีนาคม เราสามคนมีผมและอดีตนายตำรวจและท่านนักการค้า รวมทั้งคนขับรถเป็นจำนวนสี่คน กำลังจะออกเดินทางหลีกความร้อนและความอัดแอในพระนคร ไปหาที่สงบและร่มเย็น จึงตั้งใจไปพักผ่อนต่างจังหวัด เช้าวันนั้นเราไม่นึกว่าจะเกิดอุปสรรคขึ้นแก่รถของเรา เห็นจะเป็นเพราะความประมาทไม่ได้ตรวจดูรถให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทาง รถวิ่งไปยังไม่ทันพ้นเขตอำเภอภายในพระนคร เข็มหน้าปัดวัดความร้อนในรถก็สูงขึ้นผิดธรรมดา แสดงว่าเครื่องยนต์ร้อนผิดปกติ เราต่างก็ไม่สบายใจ เพราะหมายถึงมีสิ่งบกพร่องของเครื่องยนต์ บางทีเราไม่อาจใช้รถคันนี้เดินทางต่อไปได้ จึงสั่งให้คนขับรถนำเอารถแอบเข้าข้างทาง ลงไปเปิดฝาดูเครื่องยนต์ มองหาสิ่งบกพร่องที่พอจะเห็นได้ ก็เห็นว่าท่อยางหม้อน้ำทะลุเป็นรู น้ำพุ่งออกมาจนน้ำจะแห้งหม้อ จึงเกิดความร้อนจัด พวกเราจึงค่อยสบายใจขึ้นบ้าง เพราะเป็นเรื่องภายนอก เพียงแต่เปลี่ยนท่อยางที่รั่ว ซึ่งไม่ยากนัก ใช้เวลาไม่นานก็คงเรียบร้อย เดินทางต่อไปได้ เราจึงสั่งให้คนขับรถนำไปหาอู่ซ่อมรถยนต์ที่ใกล้ที่สุดในบริเวณนั้นโดยด่วน เพื่อเปลี่ยนท่อยางท่อบนและล่าง เพื่อป้องกันไม่ให้ท่อยางทำเหตุขึ้นอีก พวกเราลงจากรถมองหาร้านขายเครื่องดื่มและอาหารใกล้ๆ เพื่อเข้าไปนั่งคอยเวลากว่ารถจะทำเสร็จเรียบร้อย เมื่อเราพากันเข้าไปในร้านเครื่องดื่ม ซึ่งไม่ได้ตั้งใจมาก่อน เมื่อหาที่นั่งได้โต๊ะว่างแล้ว เราก็สั่งเครื่องดื่มตามแต่ใครจะชอบอะไร เรามองดูภายในร้านรอบตัว ก็เห็นมีทั้งคนจีนและคนไทย มีทั้งข้าราชการและนักธุรกิจ พวกนายตรวจรถเมล์ มีอาชีพต่างๆกัน นั่งสนทนากันอยู่ในหมู่ของตน ไม่ค่อยจะสนใจว่าผู้ใดจะรำคาญ บางคนชอบพูดคำด่าคำสลับกันไป บางคนก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ หูก็คอยฟังคนอื่นพูด นานๆก็เงยหน้าจากหนังสือพิมพ์พูดขัดเสียที แล้วอ่านต่อไป รู้สึกว่าคนส่วนมากในสถานที่นั้น ชินต่อเสียงเอะอะโวยวายของผู้อื่น จึงนั่งสงบเป็นปกติอย่างไม่สนใจใคร ส่วนโต๊ะใกล้ๆที่เรานั่ง ล้วนแต่พวกหนุ่มคะนอง นั่งดื่มกาแฟคุยโขมง บางครั้งก็ถกเถียงการเมือง เรื่องสงครามกันไปตามเรื่อง พวกเราใหม่ต่อสถานที่ ใหม่ต่อเสียงที่ก่อรบกวนประสาท และเป็นครั้งแรกจึงไม่ค่อยสบายใจนัก แต่ต้องปรับความรู้สึกให้ชิน พอมีความอดทนนั่งสนทนากันได้ในหมู่พวกเรากันเอง แต่ในไม่ช้า เหตุการณ์ในร้านขายเครื่องดื่มก็ค่อยเปลี่ยนแปลงไป ผู้ที่เข้ามานั่งดื่มกินอาหารเช้า เมื่อเสร็จต่างค่อยๆทยอยแยกย้ายพากันออกจากร้านทีละพวก ทีละคนสองคน เหตุการณ์วุ่นวายจอแจภายในร้านก็ค่อยสงบลงบ้าง ไม่ช้าคงเหลือแต่พวกชายหนุ่มโต๊ะข้างๆประมาณห้าคน ยังคุยกันเสียงดัง ถกเถียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นสาระ และยังเหลือพวกเราอีกโต๊ะหนึ่ง ทันใดนั้น เราก็ได้ยินเด็กหนุ่มโต๊ะข้างๆ พูดออกมาด้วยความตื่นเต้น พลางกางหนังสือพิมพ์ที่กำลังอ่านอยู่ แล้วพูดขึ้นด้วยเสียงดังว่า เฮ้ย ดูนี่สิเว้ย ไอ้หมอเนี่ย โง่ระยำทีเดียว เงินเกือบสองหมื่นยังดันเอาไปให้ตำรวจนำไปคืนเจ้าของ เป็นกูพบแล้วก็หวานไปนานทีเดียว เงินเป็นหมื่นไม่ใช่ขี้ไก่เว้ย คนโง่บัดซบอย่างนี้ก็มีด้วย พวกเราก็หันไปมองดูโต๊ะที่พูดเป็นจุดเดียวกัน เสียงพวกเพื่อนๆต่างก็รุมถามว่า เรื่องอะไรเกี่ยวกับเงินเยอะแยะอย่างนั้น คนอ่านหนังสือพิมพ์รายวันพูดขึ้นว่า เรื่องคนขับรถแท็กซี่เว้ย คนโดยสารลืมถุงเงิน ในถุงมีเงินเกือบสองหมื่นอยู่หลังรถด้วย ดันเอาไปให้ตำรวจคืนให้เจ้าของจนได้ ชายหนุ่มหลายคนมีความเห็นว่า คนขับรถแท็กซี่เป็นคนเซ่อ เป็นคนโง่ แต่ชายหนุ่มในหมู่นั้นคนหนึ่งท่าทางเรียบร้อยกว่าเพื่อน พูดออกความเห็นอย่างตริตรองว่า ข้าว่าเขาทำถูก เราควรจะสนับสนุนยกย่อง เพราะการทำความดีมันทำยากลำบาก ต้องอดทน มีใจสูงพอ ยิ่งเรื่องเงินเรื่องทอง คนเราน้อยคนนักจะทำได้ เพราะจะตัดความโลภความอยากได้นั้นยากนัก ที่เขานำไปแจ้งความตำรวจเพื่อนำคืนให้เจ้าของ นับว่าเขาชนะใจตนเอง ควรที่เราจะยกย่องสรรเสริญ เราได้ฟังแล้วก็ต่างมองดูตากัน นึกในใจว่า ในหมู่คนใจต่ำก็ยังมีคนใจสูงแทรกแซงอยู่บ้าง แต่สังเกตดูพวกชายหนุ่มเหล่านั้นไม่ค่อยจะพอใจเห็นด้วย เห็นจะเป็นผู้ยังมีกิเลสโลภเห็นแก่ได้อยู่มาก แต่ก็ไม่กล้าขัดแย้ง เห็นจะเป็นเพราะเกรงใจในความดีก็ได้ ในไม่ช้า ชายหนุ่มกลุ่มนั้นชำระเงินค่าเครื่องดื่ม แล้วก็พากันออกจากร้านไป บนโต๊ะคงเหลือแต่ถ้วยจานและหนังสือพิมพ์รายวันอีกฉบับหนึ่ง เข้าใจว่าเป็นหนังสือพิมพ์ของร้าน เพื่อมีให้พวกลูกค้าอ่าน เราจึงเอื้อมมือไปหยิบหนังสือพิมพ์รายวันฉบับนั้นจากโต๊ะ มาพลิกค้นหาเรื่องที่ชายหนุ่มถกเถียงกัน อยากทราบรายละเอียดก็เห็นหัวข้อข่าวว่า แท็กซี่ผู้ซื่อสัตย์ ในเนื้อเรื่องมีใจความว่า นายฮ่งเพียวแซ่เฮง อายุ ยี่สิบหก ปี ได้ขับรถแท็กซี่หมายเลข กทท หนึ่งแปดสี่เจ็ดสี่ ได้รับคนโดยสารจากประตูน้ำ นำไปส่งถนนสุขุมวิทซอยสี่ เมื่อกลับจากส่งผู้โดยสารแล้ว รถแล่นมาถึงราชประสงค์ ก็เห็นถุงกระดาษของผู้โดยสารลืมไว้ที่ที่นั่งข้างหลัง เมื่อหยิบดูก็พบธนบัตรอยู่ในถุงหมื่นกว่าบาท พร้อมทั้งเอกสารและเช็คธนาคารอีกมากมาย เห็นเช่นนี้ แทนที่นายฮ่งเพียวจะดีใจ นึกว่าเป็นลาภเพื่อจะยึดไว้เป็นสมบัติของตน กลับรีบร้อนนำของเหล่านั้นไปแจ้งความ มอบให้นายร้อยเวรตำรวจ สถานีพลับพลาชัยเขตหนึ่ง เพื่อจะได้มอบคืนให้เจ้าของต่อไป เมื่อมอบให้ตำรวจแล้วนายฮ่งเพียวก็ได้เร่งรีบออกรถติดตามเจ้าของเงินในสถานที่นำไปส่ง เมื่อพบตัวแล้วก็รีบนำตัวมาสถานีตำรวจเพื่อรับเงินคืนต่อไป เหตุเกิดเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นายฮ่งเพียวผู้นี้อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด ถนนพลับพลาชัย เมื่อเราได้อ่านข่าวละเอียดแล้ว เราก็อดดีใจไม่ได้ พากันยกย่องสรรเสริญ เรายังมีคนดีๆอีกมากที่ยังไม่รู้ไม่เห็น การคอยรถที่เอาไปเปลี่ยนท่อน้ำนั้นก็ยังไม่มา เราก็คอยชะเง้อดูตามถนนด้วยใจเป็นห่วง นอกจากเครื่องดื่มแล้ว เราก็ยังสั่งไข่ลวกมากินคนละฟอง แล้วรถก็ยังไม่มา เราต่างก็ได้พูดกันถึงชายผู้ขับแท็กซี่คันนั้น เพื่อถ่วงเวลาคอยรถกว่าจะมาถึง เราพากันยกย่องสรรเสริญว่า ชายขับรถแท็กซี่ผู้นั้นเป็นคนดี หายาก ที่ใดแห่งใด สถานที่นั้นได้มีบุคคลพวกนี้เข้าร่วมทำกิจการ ย่อมเป็นที่ไว้วางใจได้ว่า การกินการโกง ประกันได้ว่าจะไม่เกิดขึ้น ในยุคปัจจุบันนี้หาคนไว้วางใจได้ยาก ส่วนมากมีแต่คนเห็นแก่ทรัพย์สิน ไม่รักษาศีลธรรมและชื่อเสียงที่จะเสียหาย เป็นพวกใจต่ำ คิดแต่ให้ได้มาเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียว พวกนี้หากอยู่ที่ใดก็ขาดความซื่อสัตย์ คิดแต่ทุจริต นำแต่ความเสื่อมเสียเดือดร้อนไปสู่ที่นั้น ส่วนผู้ที่มีจิตใจสูง แม้จะยากจนแต่ซื่อสัตย์ หากอยู่ที่ใดย่อมเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ในความสุจริต แม้แต่ของมีค่าได้ง่ายๆ แต่ผิดศีลธรรม เขาก็ยังไม่ต้องการ เขาจะต้องการอะไรที่ลำบาก ยากยิ่งกว่านั้น นับว่าเป็นผู้มีสันโดษที่ควรยกย่องสรรเสริญ เมื่อเราได้สนทนากันพักใหญ่ แล้วก็นั่งอยู่ครู่หนึ่ง ท่านผู้เป็นนักธุรกิจจึงเอ่ยขึ้นอย่างบุคคลที่คิดก่อนตัดสินใจ แล้วจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งให้เราฟังว่า เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สองได้เกิดในทวีปเอเชีย ในครั้งนั้นมีครอบครัวหนึ่ง สองแม่ลูก มารดาเป็นคนอยู่ในศีลธรรม มีอาชีพสุจริต แม้ความเป็นอยู่จะไม่สมบูรณ์ แต่เป็นคนขยันขันแข็ง อาชีพของมารดาทำไส้กรอกปลาแนมและสาคูไส้หมูหาบขายตามหมู่บ้าน พอเลี้ยงลูกชายซึ่งกำพร้าพ่อมาแต่เด็ก จนได้ให้การศึกษาเท่าที่กำลังความสามารถของมารดาที่จะทำได้จนเติบโต ความเป็นอยู่ในครอบครัวแม้จะไม่ฟุ่มเฟือย แต่ก็ยังไม่อัตคัดนัก ยังพอจะเจียดรายได้ทำอาหารใส่บาตรพระสงฆ์ทุกเช้า วันละหนึ่งองค์เป็นประจำ เมื่อลูกชายเข้าสู่วัยหนุ่ม สำเร็จการศึกษาม หก ด้วยแรงงานของผู้เป็นมารดา บุตรชายมีความกตัญญูกตเวทีต่อมารดาบังเกิดเกล้า ก็อยากจะแบ่งเบาภาระของมารดาผู้มีพระคุณ จึงออกหางานทำ ช่วยกันหาเงินมาเลี้ยงดูมารดา ต่อมาได้มีโอกาสเข้าไปเป็นคนรับใช้อยู่ในบาร์ขายเหล้าแห่งหนึ่ง บาร์ย่อมเป็นที่หาความสำราญ ผ่อนคลายอารมณ์ของบุคคลทั่วไปที่มีเงินจ่าย คืนหนึ่งหลังจากบาร์ได้ปิดแล้ว ชายหนุ่มก็เดินกลับบ้านเป็นประจำทุกคืน แต่คืนนั้นเมื่อเดินออกจากบาร์ก็มองเห็นกระเป๋าซองหนังใบหนึ่งตกอยู่ที่ข้างถนน ไม่ห่างไกลจากหน้าประตูบาร์มากนัก เข้าใจว่าเพิ่งจะทำตก ชายหนุ่มจึงก้มลงเก็บขึ้นมาตรวจดู ก็เห็นมีธนบัตรใบละพันอยู่ห้าใบ และมีธนบัตรปลีกย่อยและเศษเงินรวมอยู่ด้วย นอกจากนั้นยังมีเช็คธนาคาร เอกสารต่างๆอยู่ในนั้น ชายหนุ่มตื่นเต้น รีบเก็บกระเป๋าใบนั้น ยัดใส่ลงกระเป๋ากางเกง รีบเดินกลับบ้านด้วยหัวใจเต้นแรงผิดปกติ เพราะไม่เคยพบเงินมากมายเช่นนี้มาก่อน และไม่เคยคิดว่าจะได้พบ ครั้นมาถึงบ้าน ก่อนจะเข้าไปหามารดา ซึ่งกำลังรอคอยลูกชายอยู่ในบ้าน ยังไม่นอน ชายหนุ่มไม่ลืมที่จะปิดประตูเรียบร้อย แล้วก็หยิบเอากระเป๋าเงินออกมา ตรวจดูให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงรีบเข้าไปหามารดา พูดด้วยความร้อนรนและเสียงสั่นๆว่า แม่จ๋า ฉันเก็บกระเป๋าเงินของใครก็ไม่รู้ ทำตกไว้ข้างถนน ในกระเป๋ามีเงินสด ห้าพัน กว่าบาท แล้วก็มีเช็คธนาคารญี่ปุ่น สั่งจ่ายเงินสดตั้ง สองแสน บาทจ้ะแม่ มารดาของเด็กวัยรุ่นได้ฟังก็พลอยตื่นเต้น บอกพลางพูดว่า ตายละลูก ใครเผลอประมาททำเงินตกไว้มากมาย น่าสงสารจริงๆ ถ้ารู้ว่าเงินหายหมด เขาคงตกใจ เสียดายแย่นะลูก แม่คิดว่า ลูกควรจะรีบเอาไปสืบหาเจ้าของ คืนไปให้เขาเสีย ถ้าหากไม่พบเจ้าของ ก็นำไปให้ตำรวจ ให้เขาประกาศสืบหาเจ้าของ อย่าเอาของคนอื่นเขาไว้ให้หนักใจเราทำไม เพราะไม่ใช่ทรัพย์สินของเรา แม้เราจะยากจน แต่เราก็อยู่ในศีลในสัตย์ มีใจเที่ยงธรรม เราไม่ต้องการของคนอื่นมาเป็นของตัวเรา ต้องนึกถึงอกของคนที่เขาทำตกบ้าง เป็นเราจะรู้สึกยังไง ลูกลองนึกดูให้ดีว่า มีใครเมาเหล้าจนขาดสติบ้างในคืนนี้ และในกระเป๋าเงินมีหลักฐานอะไร พอที่จะนำทางไปหาเจ้าของเงินบ้างลูก ลูกชายได้ฟังก็นิ่งนึกอยู่ครู่หนึ่ง ก็บอกกับมารดาว่า หลักฐานในกระเป๋าเงินก็มีจ้ะแม่ เป็นนามบัตร ฉันยังไม่แน่ใจ แต่ฉันเพิ่งจะนึกออกแล้วว่า คืนนี้ก่อนที่บาร์จะปิด มีชายคนหนึ่งแกมากับเพื่อน แกดื่มมาจากไหนไม่รู้ แล้วมาดื่มต่อที่บาร์จนเมามาก เมื่อบาร์เลิก เพื่อนที่มาด้วยต้องเรียกคนขับรถของแกเข้ามาช่วยพยุงแกออกไปจากบาร์ ชายคนเนี้ยตามปกติแกเป็นคนใจดี ฉันเข้าไปรับใช้แกครั้งใด แกก็ให้เงินฉันเป็นพิเศษเสมอ คืนเนี้ยแกเมามากจ้ะแม่ ฉันคิดว่ากระเป๋าเงินเนี่ยเป็นของแกแน่ แต่ฉันไม่เคยรู้จักชื่อและบ้านช่องอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปหาบ้านและชื่อตามนามบัตร คงจะรู้แน่ว่าจะใช่หรือไม่ มารดาได้ฟังลูกชายพูดเช่นนั้นก็บอกว่า ดีแล้วล่ะลูก พรุ่งนี้ก่อนจะไปทำงานก็ไปหาเจ้าของกระเป๋าเงิน เมื่อพบแล้วก็ถามเขาให้แน่ใจซะก่อน มีหลักฐานพอใจแล้วจึงมอบให้เจ้าของเขาไป จะได้หมดห่วง เด็กหนุ่มรับปากว่าจะจัดการตามความเห็นของมารดา คืนนั้นชายหนุ่มตื่นเต้นกลัวกระเป๋าจะหาย จึงเอามือจับกุมไว้เมื่อเวลานอนหลับ วันรุ่งขึ้นออกจากบ้านแต่เช้าพร้อมด้วยกระเป๋าเงิน เที่ยวติดตามหาเจ้าของตามตำบลและชื่อที่อยู่ในนามบัตร เมื่อได้พบบ้านและเลขบ้าน ถนนตำบลตรงกัน ปรากฏว่าเป็นบ้านใหญ่โตภูมิฐาน สมเป็นผู้มั่งคั่งในตำบลนั้น จึงกดกริ่งหน้าบ้าน เสียงสุนัขในบ้านเห่ากันเกลียว คอยอยู่ครู่หนึ่งก็มีผู้หญิงกลางคนออกมาเปิดประตู เด็กหนุ่มถามหาชายผู้มีนามในบัตร หญิงผู้นั้นก็รีบนำตัวไปนั่งรออยู่ในบ้าน ครู่หนึ่งชายเจ้าของบ้านก็ลงมาจากชั้นบนของตึก พอเห็นหน้าเจ้าของบ้าน ชายหนุ่มก็จำได้ดีว่าไม่ผิดตัว คงเป็นเจ้าของกระเป๋าเงินแน่ แต่หน้าตาของเจ้าของบ้านร่วงโรยไปมากเหมือนอดนอน ชายเจ้าของบ้านเห็นชายหนุ่มก็จำได้เช่นกัน ชายหนุ่มรีบยืนขึ้นยกมือไหว้ ชายเจ้าของบ้านยกมือขึ้นรับไหว้แล้วบอกให้นั่ง พลางถามออกไปด้วยใจเอ็นดูว่า ขอบใจที่เธอมาหาฉันแต่เช้า คงมีธุระเกี่ยวกับฉันหรือ ชายหนุ่มรีบพูดขึ้นว่า เมื่อคืนท่านได้ทำอะไรตกหายบ้างหรือเปล่าครับ พอได้ยินคำถามเช่นนั้น เจ้าของบ้านก็แสดงกิริยาตื่นเต้น ดวงตาแจ่มใสขึ้นทันที พลางรีบพูดว่า หายสิ กระเป๋าเงินตกหายเมื่อคืนนี้ ไม่รู้ว่าตกหายที่ไหน เพราะเมามาก กำลังมีความวิตกทุกข์ร้อนอยู่ทีเดียว เมื่อคืนนี้กลับมาถึงบ้าน พอรู้ว่ากระเป๋าเงินหาย ฉันก็ตกใจมาก เกือบหายเมา เพราะในนั้นมีเช็คจำนวนสองแสนบาทอยู่ด้วย ทั้งผู้สั่งจ่ายเช็คฉบับนี้ก็เดินทางไปญี่ปุ่นแล้ว ถ้าหายคงยุ่งกันใหญ่ ไม่รู้ว่าจะติดต่อกับผู้สั่งจ่ายได้ที่ไหน กว่าจะได้คงเสียเวลาอีกนาน แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเรียบร้อย ท่านเจ้าของบ้านพูดทิ้งระยะครู่หนึ่ง พอเด็กหนุ่มจะพูดขึ้น ท่านก็ยกมือห้าม พูดต่อไปว่า ประเดี๋ยวก่อน ฉันรู้ว่าเธอได้เก็บกระเป๋าเงินได้ ทำให้ฉันดีใจจนพูดอะไรไม่ถูก ของที่คิดว่าจะสูญมากกว่า แต่กลับได้คืนในระยะไม่นานเพียงข้ามคืน จึงมีความรู้สึกตื่นเต้นเป็นธรรมดา เมื่อคืนนี้นอนหลับๆตื่นๆตลอดคืน เหมือนฝันร้าย ตั้งใจเช้านี้จะไปแจ้งความตำรวจ และจะไปอายัดเช็คฉบับนั้นที่ธนาคาร ถ้าหากอายัดเช็คคนสั่งจ่ายคนเดียวกัน แต่จ่ายให้ผู้อื่นที่จำนวนเงินเท่ากัน เราก็เห็นจะเคราะห์ร้าย เพราะจำหมายเลขเช็คไม่ได้ ดูสิ ความยุ่งยากมากมายเพียงไร ที่สุดเรื่องลงเอยอย่างไม่เคยฝัน ฉันจึงอยากจะพิสูจน์แสดงหลักฐานให้ตรงกับความจริงว่า กระเป๋าเงินที่เธอเก็บได้นั้น ตรงต่อความเป็นจริงหรือไม่ หลักใหญ่ที่จะพิสูจน์ก็คือ มีธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทห้าใบ และมีเช็คธนาคารญี่ปุ่น จ่ายเงินสด สองแสน บาทถ้วน นอกนั้นเป็นธนบัตรปลีกย่อยที่จำไม่ได้ และมีหนังสือเอกสารและนามบัตรของฉันอยู่ด้วย นี่เห็นพอจะเป็นหลักฐานพิสูจน์ว่า ฉันเป็นเจ้าของอันแท้จริง เด็กหนุ่มหยิบกระเป๋าเงินออกมาจากกระเป๋ากางเกง พลางประคองสองมือส่งให้ด้วยความเคารพ แล้วพูดว่า ผมไม่มีความสงสัยว่าไม่ใช่ของท่านแต่แรกแล้วครับ แต่เมื่อท่านยังไม่ให้ผมทำอะไร ก่อนที่ท่านจะแสดงหลักฐานซะก่อน ผมก็ยิ่งเคารพในความเป็นธรรมของท่าน ท่านผู้นั้นยื่นมือมารับกระเป๋าไป แล้วขอจับมือชายหนุ่ม เขย่าแขนพูดว่า เธอเป็นคนดีมาก ฉันต้องขอยกย่องเธอด้วยความจริงใจ เธอทำให้ฉันตื้นตันใจมาก ฉันไม่คิดว่าจะได้ของคืนเร็วอย่างนี้ นึกเสียใจว่าต้องสูญแน่ ฉันรู้ตัวว่ามีส่วนเสียมากเหมือนกัน และเป็นอันตรายด้วย คือฉันชอบเมาเหล้า เช่นเมื่อคืนนี้ฉันเมามาก เป็นคนอื่นเก็บได้ไม่ใช่เธอ ฉันก็คงต้องสูญเสียเงินจำนวนนี้ และยังมีเอกสารสำคัญอยู่ในนั้นด้วย เมาเหล้าแล้วมันก็ให้โทษอย่างนี้แหละ ฉันคิดจะเลิกดื่มสักที พูดแล้วก็ถอนหายใจยาว พลางเปิดกระเป๋าออกดู เมื่อเห็นทุกสิ่งเรียบร้อย แล้วก็หันมาถามเด็กหนุ่มว่า เวลาเนี้ยเธออยู่ที่ไหน หมายถึงบ้านที่พักอาศัย เมื่อเด็กหนุ่มบอกตำบลที่อยู่ให้ทราบแล้ว ท่านเจ้าของบ้านก็นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง พลางพูดว่า แถวนั้นมันที่สลัม มีคนอยู่กันยัดเยียดมากนี่ เด็กหนุ่มตอบว่า ใช่แล้วครับ ที่นั่นส่วนมากเป็นพวกหาเช้ากินค่ำอยู่ครับ ท่านเจ้าของบ้านถามต่อไปว่า ที่บ้านเธอมีใครอยู่บ้าง เช่น พ่อแม่ พี่น้องเป็นต้น แล้วมีการงานทำทุกคนหรือเปล่า เด็กวัยรุ่นตอบว่า ผมอยู่กับแม่ครับ พ่อผมเสียตั้งแต่ผมยังเล็กๆ แม่ผมเลี้ยงผมมาด้วยการทำไส้กรอกปลาแนมและสาคูไส้หมูขาย ทุกวันนี้แกก็ยังขายอยู่ แต่กระเดียดกระจาดขาย แทนจะหาบขายเหมือนแต่ก่อน พอผมโตออกทำงานได้แล้ว ก็ไม่อยากให้แม่ลำบาก อยากให้แม่อยู่บ้านเฉยๆ แต่แม่ก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆ เพียงแต่ขายน้อยลง เรื่องกระเป๋าเงินของท่าน แม่ก็เป็นคนสนับสนุนให้ผมรีบเอามาคืนท่าน แม่บอกว่า อย่าเอาไว้นานจะเป็นห่วงเปล่าๆ เพราะไม่ใช่ของเรา จะทำให้เป็นทุกข์ทั้งสองฝ่าย เมื่อคืนนี้ผมก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันครับ ผมกลัวว่ามันจะหาย เมื่อส่งคืนให้ท่านแล้วผมก็สบายใจ เพราะไม่ต้องห่วงว่ามันจะหายอีก เจ้าบ้านตื้นตันใจเมื่อได้ยินเด็กวัยรุ่นพูด ท่านได้ลุกขึ้นมากอดเด็กหนุ่มไว้และพูดขึ้นว่า เด็กวัยรุ่นอย่างเธอนี้หายาก แม่เธอก็เป็นคนดีมาก ถึงจะยากจนก็มีจิตใจสูง มีศีลธรรม ฉันขอจดจำและยกย่องคุณความดีอันนี้อย่างจริงใจ พูดแล้วท่านผู้นั้นก็หยิบกระเป๋าใบนั้นเปิดออกอีกครั้งหนึ่ง หยิบธนบัตรใบละพันออกมาสองใบ พลางพูดขึ้นว่า นี่ ฉันอยากจะตอบแทนที่เธอนำกระเป๋าเงินมาคืนให้ฉัน นี่เงินเพียงเล็กน้อย เมื่อจะพูดถึงค่าของความดีแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีค่าอะไรเลย พูดพลางก็ยื่นธนบัตรใบละพันให้สองใบ แล้วพูดต่อไปว่า หนึ่งพันนี้สำหรับเธอผู้มีใจงาม ที่ไม่ยอมรับเอาทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตัว และอีกหนึ่งพันบาทสำหรับมารดาของเธอที่ได้อบรมลูกให้มีคุณธรรมสูง และฉันจะขอฝากขอบใจไปยังมารดาของเธอด้วย หากฉันมีเวลาจะไปเยี่ยมและขอบใจมารดาของเธอที่บ้าน ชายหนุ่มวัยรุ่นก้มลงกราบรับรางวัลด้วยความตื้นตันใจแล้วกล่าวขอบพระคุณ หลังจากนั้นต่อมา เหตุการณ์ในชีวิตของมนุษย์ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนชั่ว ย่อมประสบเหตุการณ์ปัญหาชีวิตด้วยกันทุกคน ตามแต่กรรมที่สร้างสมมาแต่ครั้งอดีตจะตามสนอง ไม่สามารถรู้ได้ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นแก่ชีวิตในอนาคตต่อไป เช่นเดียวกับเด็กวัยรุ่นได้ประสบ แม้การเจ็บป่วยก็เป็นของธรรมดา ทุกรูปทุกนามจะหนีไม่พ้น การป่วยย่อมจะนำความทุกข์ยากลำบากมาสู่ผู้ที่หาเช้ากินค่ำไม่มากก็น้อย เด็กวัยรุ่นผู้นี้ก็เช่นเดียวกัน เห็นจะเป็นเพราะร่างกายไม่เหมาะสมที่จะตรากตรำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำ อบอยู่ในกลิ่นเหล้าควันบุหรี่ อาจเรียกว่าแพ้ ไม่เหมาะสมกับสุขภาพร่างกายของแต่ละบุคคล ที่สุดเด็กวัยรุ่นก็ล้มป่วยลง ต้องรักษาพยาบาลกันนานวันกว่าจะหายปกติ การงานที่เคยทำก็หลุดลอยไป เพราะทางบาร์ไม่สามารถจะให้ขาดงานนานวันได้ ทั้งทางบาร์ได้เปลี่ยนเจ้าของและผู้จัดการใหม่ จึงไม่สนใจกับคนรับใช้ตำแหน่งไม่สำคัญอะไรนัก หาคนแทนได้ง่าย ทั้งต้องการสตรีมากกว่าบุรุษ การป่วยลงตกงานก็เป็นเรื่องหนักอยู่แล้วสำหรับชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำ ต่อมากลับซ้ำร้าย หรือชาวบ้านเรียกว่า ผีซ้ำด้ามพลอย หรือเรื่องความวัวไม่ทันหาย เรื่องความควายก็เข้ามาแทรก เพราะต่อมาก็ถูกขับไล่รื้อถอนออกจากที่เคยอยู่อาศัย แม้จะเป็นบ้านที่เรียกว่ารังนอน เพียงแต่พออยู่พออาศัยพักผ่อนหลับนอน กันแดดกันฝนก็ดี แต่มันยังเรียกว่าบ้านที่เคยอยู่อาศัยแต่อ้อนแต่ออก จะต้องดิ้นรนไปหาที่อยู่ใหม่ตามวิถีชีวิตจะนำไป นี่เป็นชีวิตของมนุษย์ที่ต้องผจญอยู่ตลอดเวลาที่ยังมีลมหายใจอยู่ในโลก เราจะพบได้ทั่วๆไป แต่ละคนแต่ละครอบครัวจะหาความสุขสบายใจนั้นยากนัก เกิดเป็นคนย่อมจะมีทุกข์ด้วยกันทุกคน ผิดแต่ทุกข์คนละอย่าง หรือผู้มั่งคั่งทรัพย์สินเงินทองและยาจกเข็นใจ ย่อมจะมีปัญหาคนละอย่าง สิ่งที่รวมจุดเดียวก็คือ เมื่อเกิดแล้วก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ บั้นปลายคือความตาย ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ